ก็สวัสดีครับผม joker515 นะครับเกม HoN นะครับผมฮีโร่ Nomad ก็ตัดมาทีที่เจ็ดนะครับผม คิวสองแต่ศูนย์เส้นหนึ่งสกอร์ห้าต่อสิบสองนะครับ ตามอยู่เจ็ด
I heed and obey.
ตัวเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างเยอะ มาดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับผมอ้าวโอ้โหโดนฮุกมาตายไปบึ้มบึ้มสวยมากบึ้มสวยจัดเดือซากตามไปตีลิงเรียบร้อย
Madness and despair.
เอ้าเฮียมันเลือดเพิ่มกันไวจังวะ เฮ้ยกับโดน แม่ ปล่อยฮุกไปแล้วไปเคาน์เตอร์ได้คิวเลยนะแต่ใครจะไปรู้ เพื่อเข้าไปโดนเล่น ป้อมตีตาย
Suffer me well.
carry เยอะแล้วอ่ะเออ โห ก็คือเพื่อนจะเล่น carry หรอไอเบฮงเบเฮ
Before the sword or die by it.
อีกาเนี่ยก็เลยบอก carry เยอะมั้ง อ่ะฝั่งเรามี Nomad นะครับมีพีเดอีกาเบเฮครับแล้วก็ทันเดอร์
In time,
อีกาน่าจะขอเล่น carry แหละแต่
all find pain.
Nomad หุ้ยทีนี้ก็สองตัวแล้วนะ อะไรประมาณนี้หรือเปล่า ฝั่งตรงข้ามครับมีเดโวเชช็อควาคารี่แพนด้าแล้วก็ลิงนะ โอ้โหมีตัวแก้ทางแพนด้ากันเลยเฮ้ย
I will drain the blood of your incense
มีตัวแก้ทางพีเด
and cast it upon the filth of the earth.
นะแพนด้าริงอะไรเงี้ย ก็กายภาพแต่แพนด้านี่ทุบเลยตัวดำก็โดนทุบได้ เดโวบอกอะไรไอ้ขยะ เขาเป็นสนับมือ บอ กว่าไอ้ขยะทันเดอร์
Suffer me well.
<laughs> ว่าทันเดอร์ทำไม ว่าทันเดอร์ใช่ไหมอ๋อ ไอ้กาล้างเทวะไม่เคยเห็นเลย
In time,
เฮ้ย
all find pain. The wreckage of your prayers will be met with sword and
วอล์กเหรอวาคารี่วอล์ก เหรอ อ่าวา คารี่วอล์กนะครับ
กระดอกกระเดียแต่อ๋อ
อือหื อ นึกว่า Nomad จะคิวไงโอ้โหตายสอง นี่ครับเคาน์เตอร์ทีเดียวเออเป็นไงเล็งรออยู่ นะกะได้พอดีเลยนะ
You face a foe beyond your match.
ครับ มาสี่ศูนย์แล้วซื้อวอร์ดด้วยนะครับ วอร์ดเองนักเลงพอเฮ้ยโดน ฮุกกันแน
Madness and despair.
่ เราแบบชิวๆเจอช็อคมาครับ ยังไงเจอกริ้งเอ้ยตายเอาแม่งหวานฟ้ารอด้วยครับอันติตีสวนไปเลยโอ้โหโคตรแร
I heed and obey.
ง เอาอะไรครับผม รูนยังไง อ่ะกดขวด กดได้สองทีแต่ว่า ปกติวินวอล์กแล้วกดมันได้ทีเดียวนะทีสองมันหายหายวอล์กนะ แต่อาจจะกดย้ำๆนะ ครับมันก็ไม่
Madness and despair.
เด้งเพิ่มไว้เท่าไหร่ เฮ้ยอันนี้ อ๋อมีวอร์ดฟ้าตรงนี้ ก็รู้แล้วดิฮุกต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ โอ้ยฝ่ายตรงข้ามใครมันคิวนักหนาวะเนี่ยสิบเจ็ดตัวโอ้โหเดโวหกศูนย์ แพนด้าห้าหนึ่ง
In time,
อ่ะนี่ครับเจอวอร์ดพอดี
all find pain.
ทันเดอร์ผ่า เลโวหกศูนย์แล้วอะนะ แพนด้าก็ห้าตัวที่เหลือก็หนึ่งสองสามตัว โอ้โห พี ดี เอ ศูนย์ห้า Nomad ห้าศูนย์
Thus saith the Lord of Torment.
เอาหน่อยครับตอนนี้ได้ rune มาเอาใครดีจึงจึงเคาน์เตอร์แม่นๆหน่อยเออ รอเลยมันสวนแน่นอนไม่สวนว่าเอา skill ตามมันเตะเตะว่าวดีมีเคาน์เตอร์ ทันเดอร์ผ่าครับอีกทีเดียวเฮ้ยใครว้ามาขอบใจเดโวเคาน์เตอร์ อะไรกัดค้างเหรอ แล้วยังไงครับเจอช็อกกิ้งมาเอ้ยหอยแตกก่อน พีเดโดดครับ แล้วเดโวฮุกช่ว ย
Thus saith the Lord of Torment.
แม่ รอดเฉย มาออกอะไรต่อโอ้ยพาโนคามาวอดฟ้าแก้ว ลิง
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เบเฮเดินแก๊งเหอะอย่า
In time,
จุ่มเลนเหรออ๋อ
find pain.
<laughs> จะจุ่มเลน อย่าจมอ๋ออย่าจมเลนอย่าจมเลน อ๋อ <laughs> อย่า จมเลน
Drain the blood of your insolence and cast it upon
อย่าจม เลนคืออย่าอยู่กับที่ อย่า
the earth.
เดินแก๊งดีกว่าอย่าไปแช่เอาฟาร์มเฟิร์ม เลย
Suffer me well.
เดินแก๊งวนแก๊งกลางดีกว่าอะไรอย่างงี้ อ่ะตรงนี้ก็มีวอร์ดนะครับ ปักวอร์ดเอ้ยวอร์ดเหมือนกันเลยอ่ะ ใส่ rune double damage
In time, all find pain.
ว่าใครดีวอร์ดแก้วครับ ไป อืมซา กันหลายตัววะ
I heed and obey. Those who fail to heed presage will fall upon the might of my
แพนด้า ไม่แอบตรงนั้นนะ มาดู Nomad ดีกว่าครับเหมือนลิงจะเอาอีกแล้วอ่ามี double นะ
In time,
ลิงเข้ามาแล้วเจอช็อคอ้อมหลัง
find pain. You face a foe beyond your match.
หวาดฟ้ารอ หลังแล้ว แล้วเจอช็อกกิ้งมาเคาน์เตอร์ <laughs> double สวนความ ยังไงลิงลิงโอ้เก็บสองคือ skill กิ้งเทลช็อคอะ
And despair.
ไอ้เหี้ยหลับตาก็เคาน์เตอร์โดนอะเข้าใจไหมแบบมันกิ้งไม่ได้ไวมากมันกิ้งช้าด้วยยังไงกิ้งใส่ก็โดนเคาน์เตอร์อยู่แล้ว
Sword
นะฮะเลื่อนไม่ลดเลย ไม่ได้กิ้งไวอะไรขนาดนั้นอะมันยังไงก็ กดทันอะมันไม่ใช่
In time,
เรื่องยากเลยอะ
all find pain.
ก็เลยโดนทำไมครับผม
You face a foe beyond your match.
จึงนะฮะโดนคลิป
I am veiled.
มา double ยังอยู่พีเดโดดแล้วจิ้ม
Torment.
โง่นี่ เนี่ย เอาละครับด่ามาด่ากลับนะฮะ ขิงคืนตายแล้วเดโวตายตัวแรก ทำไมจะไม่ตาย หยอกหยอกโง่หยอกหยอกอ่ะ ไอ้ยะ
I heed and obey.
เอาเป็นวินวอล์ก ครับเดวบอกครับ สกอร์ตีตื้นมานะครับสิบสี่ต่อสิบเจ็ด
I will
เฉยๆแม่ง วอดกันแบบว่าคุกฝุ่นหนีมาไงวอดรอเลย
upon the filth of the earth.
ครับสุดหล่อ
All is vanity.
ขอบคุณครับน้องแมนบอก วอลคารี่วอลแกวะ
Those who fail to heed presage will fall upon the might of my power.
จ้าเอ แพนด้างัดมาตันเตะอือหือ มาคอมโบกันมั่วหมดอ่ะเฮ้ยโดนดิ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 อีกามาโอ้โห Nomad ได้คิวว่า บาเกอรี่มึงบอกบ่อยเท่ อันที่กูดาวกี่วิเนี่ย ห้าวิได้ไง
I will visit vengeance upon soul
นี่ฮะเคาน์เตอร์โอ้โหเคาน์เตอร์โดนนะครับแต่ว่า
his followers.
ปัดไปไม่ถึงนั่นเอง จริงๆอันที่จริงอะถ้าเวลสิบหกเคาน์เตอร์ Nomad เป็นอะไรที่แรงมากนะ เออ damage สี่ร้อยเต็มอัพเต็มเท่าไหร่หกได้มั้ง เป็น ulti ที่แรงแต่ว่ามันไม่ได้กดใช้ง่ายไงมันต้องรอฝั่งตรงข้ามตีมาเราค่อยกดไง
Madness and despair. I will drain the blood of your insolence and cast it upon the filth of the earth.
ต้องดู ดูที่ตัวฝั่งตรงข้ามด้วย อย่างเชียร์ช็อกกิ้งมาก็เคาน์เตอร์ไม่ยาก
I heed and obey.
อย่างตัว skill ไวๆก็อาจจะยาก อ่าถ้าแบสมิธเนี่ยยากแน่นอนถ้า skill หนึ่งตันมาก็ ใครจะไป รู้
Those who fail to heed presage will fall upon the might of my power.
นะ จึง อย่างเงี้ยอ่ะอย่างเดโวเงี้ยถ้าเห็นมัน hook ก็ กดได้
Suffer me well.
ออกมาเป็น จอกเกราะ มาโอเค
The refuge of your prayers will be met with sword and truth.
วอลไว้เก็บวอลแครี่น่าจะ ได้ ไม่มี ปัญหา เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะวอร์ดทั้งหมดแล้ว
I heed and obey.
ตาม skill เลยไหม
I
เอาเลย
fail.
คุกฝุ่นมาจึงโอ้โหสองที โดนนะพีเดโดน hook ครับเดโวกัดเบเฮตันช่วยเชช็อกกิ้งมาโอ้ย
Bow before the sword
พีเดพีเดโอพีเดตาย อย่างเงี้ยกดเคาน์เตอร์คือโดนเลยไหม
I am
จึง เพราะว่า damage มันเปิดตลอดเวลาโอ้โห สิบสามนะครับอีกสองตัวอิม ว่าไงแพนด้าจ้าเอ๋
Saith the Lord of Torment, the refuge of your prayers will be met with sword
แพนเดอร์ ช็อตไปครับแพนด้า ตัน ทุบ เบเฮช่วยครับสิบสี่แล้วอีกตัวเดียวอิม ดีนะมีเบเฮคอยตัด skill ไอเวลาเดโวกัดหรือว่าแพนด้า ulti นะครับผม ก็สามารถตัดได้ทันนะ
Will fall Upon the might of my power.
ตัวเดียวเอาไว้รุ่น โป้ง <laughs> ออกมานาไม่พอ อันเปิดเคาน์เตอร์ส่วน ส่วนหอก
Face a foe beyond your match.
เบอุ้ย โอ้โห ทีแรกเกือบตายแล้วนะ สองทีเองอ่ะ โอ้โหตีแรงจ้าด skill นี้เท่ว่ะ
I
skill สามสีแดงอ่ะ
fail.
ลังแดง เฮ้ย ตอนนี้สกอร์ยี่สิบสองเท่าครับ แต่ Nomad อิมไปแล้วครับ Immortal อ๋อเป็นจอกเกราะขั้นสาม พีเดสั่งบวกกันหน่อย
Madness and despair.
ไป let's go
I am failed. In time, all find pain.
เฮ้ยแพนด้า
I will drain the blood of your insolence
มันรู้ว่าวิ่งหนีไปเลยวะ
and cast it upon the filth of the earth.
อะไร อ่า รูน
Madness and despair.
รูนบนรูนอะไร ไม่มี อ่ะ วอร์ดอีกทีครับ
The refuge of your prayers will be met with sword and truth.
อ่าเล่นเอง วอร์ด เอง <laughs> เอา วอร์ดไปเถอะนะ ถ้าเรารวยอะร้อยเดียวปะโถ
In time,
ใครไม่วอร์ ด เราก็วอร์ดเองแม่งเลย
all find pain.
ถ้าได้คิวเยอะ ตี creep สองตัวก็ได้แล้วจริงๆ บางที support มันไม่ได้ creep นะ
I will drain the blood of your insolence and cast it upon the filth of the earth.
มากดวอล์กมาครับ เจอเดโว
I heed and obey.
วิ่ง ตามอันนี้แมวดีกว่า เฮ้ย เบเฮโดนแล้วครับ แพนด้างัดมาซันตาย พีเดโดใส่แพนด้า
You face a foe beyond your match.
เปิดตัวหินวิ่งไล่ ตามครับ แมวแมวแมว
Thus saith the Lord of Torment.
ที่บ้านดีกว่า อ้าวเดโวจึงอ้าวโดนด้วยครับ กัดมาอีกา ตายอันเน่วิ่งหลบ
I heed and obey.
เอาว่ะเดโวไม่เอาเรื่องเอาแม่แล้วเอาใครครับต้องเอาแล้วล่ะจึงจึงจึงโอ้โหสามทีวางไงลิงลิงโอ้โหตัวละทีทีละตัวแจมความจะแตกแล้ว
The refuge of your prayers will be met with sword and truth.
นั่นไง มีกดกันป้อม ใครว้ามาตัวเดียวตายเนี่ยลงมาดีแพนด้าลงมาดีแล้วเคาน์เตอร์โอ้ยอย่างที่บอกก็คือมันจะโดดตันใช่ไหม โดดปุ๊บ
In time, all find pain.
ไอ้เหี้ย cancel ไม่ได้ด้วยเห็นมัน ulti Nomad อ้ารอตั้งแต่เริ่มโดดขึ้นมาแล้วโอ้โหเรียบร้อยเคาน์เตอร์ damage แรงอยู่นะเนี่ยหกร้อยห้าสิบหน่วยนะฮะมึนงงสองวิ
I heed and obey.
อ่านี้มันยังไม่เคยเคาน์เตอร์ว่าวเลยนะถือว่าแม่นอยู่อันนี้ สิบแปดศูนย์มาแล้วครับตอนนี้
Thus saith the Lord of Torment.
ออกเป็นบลิง บลิงไม่ตีแล้วล่ะ
Bow before the sword or die by it.
อ่ะ สกอร์นำนะครับหนึ่งทัว ยี่สิบหกต่อยี่สิบห้า พี เดศูนย์เจ็ดเลยฮะ แพนด้ากับเดโวคนละแปด
Suffer me well.
มารอคนมาเคลียร์คลิปไง รอฟาร์มรออะ ใครมาคือโดนอะ สอง ทีอะ
Madness and despair. The refuge of your prayers will be met with sword and
อืมฝั่งตรงข้ามเริ่มเริ่มออแล้วนะครับ ทันเดอร์ผ่าไปแล้วเหรอผ่าเล่นนะ เนี่ยยังทันเดอร์กว่าจะได้คลิปแต่ตัวเอาช็อตแทบตาย Nomad เดินไปตีสองทีก็ได้แล้วก็เลยเออวอร์ดแทนมันไม่เถอะ
Face a foe beyond your match.
ไม่เห็นไหมตีทีนึงก็ได้เอ้าเพื่อนโดนโอ้โหโดนแล้วโดนแล้วครับเพื่อนตายสองครับพีเดว่าไงพีเดโดนสกรรมอยู่สี่ห้าตัวโอ้โหแล้วตายสาม อยู่ไม่ครบครับผม ยังไง Nomad เอาอ่ะเพื่อนตายไปแล้วนะ มันบล็อกหนีเออเอาดิ เอาดิบิงเลย ไหม
I will drain the blood of
หนึ่งโอ้โหเฮียทีเดียวคว่ำ ไม่สาน
it upon the filth of the earth.
เฮ้ยเอาลิงบิงบิงบระบิงบระบิงบระโอ้โหยี่แซ่บ เดี๋ยววัวเอาดิฮุกมาดิ รอเคาน์เตอร์อยู่
Those who fail to heed presage
แต่ถ้าอันนี้ถ้าโดนฮุกก็คือ เคาน์เตอร์ไม่ทันหรอก
will fall upon the might of my power.
แนบอยู่ในป่า เพื่อนตายหมดเลยสี่ตัว
I heed and obey.
อ่ารูรีเจนนะครับคุกฝุ่นมา แม่งทีเดียววะแครี่หายเลยวะ เจอแบนด้า
The refuge of your prayers will be met with sword and truth.
จึงจึงโอ้ โหสองที เอาเรื่อง ไงวะแครี่วะแครี่โอ้ยบิงรอบิง รอบิงวอล์กไหมเอาวอร์ดเอาให้แม่งวอร์ดเหมือนกันวะ
Madness.
บิงตีเอาหืมเอาเดโวกาดเอาตายแล้วเคาน์เตอร์ จึงเคาน์เตอร์โดนตีสวนโอ้โหโคตรแรงเชียวเช้าเอ้ย เชียวช็อก เมื่อกี้มานะอาจจะได้ไม่ได้วะ มีรูรีเจนเนี่
I heed and obey.
ย ยี่สิบสามแล้วครับอาจจะเป็นว่าตัวเดียวเอาอยู่ ตัวเดียวไล่คิวมันเลย Nomad อะทวิมออกเป็นทวิมเบด คือมันเป็นตัวที่แบบไม่ต้องรอ skill ไงมันตีก็เรื่อยๆไง skill มันก็ cooldown สิบกว่าวิแต่ ไม่ต้องพึ่ง skill
Thus saith the Lord of Torment.
ตีคิวได้เรื่อยๆ อย่างคนน้อยอาจจะต้องต้องรอ ulti แต่ Nomad ไม่ต้องครับ ตีเดินตีเอาเนี่ย วิ่งชาร์จให้มันเต็มร้อยก็แรงแล้ว มีคนบอกว่า พี่ อยากดูคนเล่นโคนอสแต่ไม่ไม่ไม่อัพโดม
Madness and despair.
เอ้า <laughs> จะไปเล่นโคนอสทำไมอ่ะ โคนอสจุดเด่นมันคือการโดม ถ้าไม่โดมไปเล่นมันทำไม ไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า เออ สวย
Those who fail to heed presage will fall upon the might of my power.
จึง อ่า ตาย
ซ้ำมึงนั่นบ่
อ่ะ เหมือนเล่นเดโวแต่ไม่อัพหนึ่ง
ขี้ดัง
ไม่ฮุกกัดอย่างเดียว
บักกูขี้เอ้ย
โอ้ ถ้าเล่นตัวกัดอย่างเดียวไปเล่น
And obey.
สกิลบัตดีกว่านะ สกิลบัต ulti มันจับได้ได้นานกว่าอีกมั้ง ไม่รู้สิ ไปเล่นกบดีกว่าวะเออ ถูกไหม ถ้าอยากจะอยากอยากจะกัดอย่างเดียวอะ skill ลงลิ้นกบก็ก็เหมือนกัดเดโวแหละ โอ้โห เก็บไปสาม ใช่ไหม กัดไกลกว่าด้วย ลงลิ้นไกลกว่าด้วย แต่บางคนเพื่อเล่นเอาคอนเทนต์ไง <laughs> กระจอกจัดทันเดอร์โอ้ย โอ้โห ตัวละที
And obey.
เก็บสี่อีกแล้วไอ้ทันเดอร์ขิงบอกกระจอกจัดนะ ตอนเกมมันโดนเดโวดา Nomad เก่งคนเดียว เอ
I am veiled.
อ เจอช็อก บอกนะ
Thus saith the Lord of Torment, bow before the sword or die by it.
อยู่เฉยก็ชนะว่ะ ทันเดอร์บอกอยู่เฉยก็ชนะว่ะ ไอ้พวกกากอ่ะ
I am veiled.
ตัวอื่นเกาะ อ่าเชอช็อกบอก อยู่เฉยก็ชนะเออว่ะ
In time, all find pain.
แล้วไงอ่ะทันเดอร์บอก กระจอกอ่ะ เกมเล่นห้าคนแต่แปลกใจตานี้เล่นคนเดียว เอ้า
I thus saith the Lord of Torment.
โนแม่ กัดเบาๆอ่ะแซวแซวเพื่อน มันเล่นคนเดียว ก็มึงไม่มีประโยชน์ไงแพนด้าบอกนะครับ ก็แล้วไงอ่ะเหมือนมึงไงแพนด้าทันเดอร์บอก ขำครับ <laughs> อ่าเอาเป็นโน ออกโนสโตนก็ถือว่าการได้เยอะอยู่ อุ้ยการคุ้มเลยตอนเนี้ย
Madness and despair.
การกัดเดโว ulti แพนด้า
I will drain the blood of your insolence
นะครับผม กิ้งเคียว ช็อก
and cast it upon the filth of the earth.
โดดลิง อ่า คือจังหวะเจอหนึ่งหนึ่งช่วยได้เยอะ แต่จังหวะจังหวะเจอลุมมันก็มี skill ปลดกันทุกคนอะไรเงี้ย
Suffer me well.
ทำอะไรได้บ้างหรอ อะไรอย่างงี้ ทันเดอร์บอก กาฝากอะไรอย่างงี้ อ๋อเข้าใจแพนด้าบอกกาฝากครับผม บอกทันเดอร์กาฝาก
In time,
ไปเร็วๆเดี๋ยว
all find pain.
เลด สู้ไม่ได้ พีเดคอนตัน
Soul has abandoned us. Face a foe beyond your match.
โห ตัวอื่นคิวหนึ่งตัวสองตัวสามตัวเองอะ เอ่อ Nomad ตายคือ <laughs> จบนะ damage หายเลยนะ
I heed and obey.
พอมีคนเก่งแล้ว ปากกาฝากก็ประมาณนี้แหละแพนด้าบอก ทันเดอร์บอกไม่ต้องร้องเล่นเงียบๆเออ เออ
In time, all find pain.
มาแล้วสงครามจิตวิทยาแล้วไป ดันเลย แพนดงแพนด้าได้เจาะกงเจาะกระแล้ว นี่เอาไปไอ้บ้าบอม ตีนอนทำไม
The Lord of Torment.
เห็นแล้วเห็น เห็นนะไปแอบไม่แอบไม่มิดเลยโอ้โหเจอกิ้งครับผมพีเดโดดจึงโอ้ยยี่สิบเก้าครับ
For
ปล่อยตัวได้ไหมจะได้สามสิบ เดโวมากัดพีเดครับแล้วจึงโอ้โหสามสิบสามเอ็ด สวย ตายหมดครับเหลือลิงไม่ตายเพราะหนีไปดันกลาง อ่า โอ้ยอย่าตายมันกลับบ้านก่อนละ
Suffer me well.
คือมันตีตัวละทีสองทีเองอะไม่เกินสองอะ มีทวิมเบดเนี่ยไม่เกินสอง สองทีอย่างเก่ง ลิงเนี่ยโหวิ่งไปแจ๊ะเดียวตายเลยเล่นเลยเท่านี้
You face a foe beyond your match.
กลับบ้านไปก่อนนะครับ ว่าไงปรสิต โอ้ยด่าแรง ปรสิต
Madness and despair.
แพนด้าแบบว่าคือคือไม่ไม่ไม่ออกมาฟาร์มอะคือพิมพ์ พิมพ์แชทอย่างเดียว เออพิมพ์แชทอย่างเดียวไม่ออกมาฟาร์มดีคงดีคีบแล้ว อย่าด่ากูดีเดี๋ยวกูรับไม่ได้ทันเดอร์ บอก
Thus saith the Lord of Torment.
ไม่เล่นแล้วเล่นพิมพ์มาแล้ว Nomad บอกวอร์ดกันหน่อยเออ Nomad มันซื้อวอร์ดคนเดียวจริงๆนะเกมเนี้ย วอร์ดแบบ
I will drain the blood of your insolence
เพิ่ง ขอช่องเต็มมาบอกวอร์ดหน่อยช่องเต็ม แล้ว
and cast it upon the filth.
เฮ้ยใครมาวะว่าแครี่มาทำไมเพื่อน เล่นให้ได้ครึ่งหนึ่งของ Nomad แล้วค่อยป่าเก่งเนาะแพนด้าบอก อ่า ยังไง คือมันมัน
You face a foe beyond your match.
<laughs> เฮ้ย ลิง ลิงลิงลิงโอ้ยเดโวกัดเอาซวยแล้วตายแล้วตายเร็วเร็วเชลช็อคแพนด้าเร็วเร็วเร็วอลังปอมไปตีก่อนทันเดอร์พาให้ครับลูนรีเจนนะครับแพนด้ามา จึงอันนี้ จึงแล้วเดโวฮุก
Those who fail to heed Presage
มาดีมันไง
might of my power.
มีนูถือว่าช่วยได้นะเมื่อกี้ไม่มีนูอาจจะโดนอันตีทุบหรือโดนอะไรไปแล้วด้วย นะฮะหรือโดนงัดไปแล้ว ออกเป็นเกนจูโร่อะไรเงี้ยผม
I will drain the blood of your insolence and cast it upon the filth of the earth.
แล้วจะร้องทำไมอ่ะ กูไปตึ๊ดตึ๊ด <laughs> ไม่อยากอ่านอ่านไม่ได้มันหยาบเกินนะครับ <laughs> เราจะร้องทำไมเออเธอบอก
Bow before the sword or die by it.
ไอ้มันก็บอดเองอยู่ดีเนี่ยซื้อบอร์ดฟ้ามาบอดเอง อ่ะดันบ้านไป นะวอร์ดหน้าวอร์ดหลังอ่ะ
Thus saith the Lord of Torment.
The refuge of your prayers will be met with sword.
อันนี้อันนี้ลิงลิง
Is greater than monkey style. Congo has been slain.
ลิงมา
In time,
เอาโดนเปิดถุงอัน แหนบิงหลบมาก่อนหนึ่งจังหวะ
all find pain.
พี่เดก็ตีคองได้นะครับตอนนี้พี่เดมีรถเกราะคอนตันเอลเดอร์ แล้วก็ถือคองครับไปมีคองแล้วลุยเลยลูกพี่ พี่เดได้คิวยังไงเอาได้คิวตัวหนึ่งวะหนึ่ง คิวหนึ่งได้สิบ
Thus saith the Lord of Torment.
<laughs> บงเอ้ย หัวกระแตก หัวกระแตก อ่ะอีกาพยาอุ้มนอนทำไมอ่ะตีดิเอาเอาเอา Nomad Nomad เอาเอาพลาดแล้วพลาดแล้วถอยอุ้ยตัวปลอมโห
I am failed.
ฮุก ถอยก่อนถอยก่อนพลาดแล้ว พี่เดไปดิ เออมีคองตีไป เคลียร์คลิปหน่อย ไม่มีตัวเคลียร์คลิปเลยวะไฟเรา เอาพี่เดโอ้ เอาคองไปเสียอย่างนั้นอ้าวแห้งดีอย่างเงี้ย
Your
เอาคองไปเสียอย่างนั้นแล้วก็ <laughs> ก็ตายดีหมดคองอ่ะมา อ๋อ เป็นตัวล่อล่อเป้า
I heed and obey.
โอ้ยเผลอๆแม่งเดี๋ยวแพ้เนี่ยขึ้นบ้านไม่ได้ ลิงลิงนั่นเนี่ย หนีก่อนนะครับอ่าวิ่งมาเก็บรูน มีวันฟ้าเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยปัก
Suffer me well.
ตีส่วนแม่ง
I am failed.
ผมอยากโดนด่าจังครับพี่ ฮันเดอร์บอก เออเขาเงียบว่าอยากให้เขาด่า คือแพนด้ามันเล่น
Madness and despair.
<laughs> ปกติเราเล่นฮอนเราใช้เมาส์หรือใช้คีย์บอร์ดมากกว่ากัน หรือพอๆกันใช้เมาส์มากกว่าแบบการคลิกมากกว่า พิมพ์แค่ skill นะ แต่ตอนนี้พวกใช้ <laughs> ไม่ใช้เมาส์แล้วใช้คีย์บอร์ดพิมพ์กันอย่างเดียวไม่เดินคลิกแล้วเออ
Suffer me well.
ก็พิมพ์โง่ๆมาเลยครับอืม <laughs> พิมพ์อยู่ครับพี่โอ้สองที
Die by it.
สองทีตาย
Stalks you.
โอ้ยสามห้านะ สกอร์ห่างไม่เยอะนะสี่เจ็ดต่อสามสามแต่ Nomad ตัวเดียวแม่งสามสิบห้าตัว Nomad ตัว เดียวแม่ง
Thus saith the Lord of Torment.
kill เยอะฝั่งกับกว่ากว่าเออ Nomad ตัวเดียว kill เยอะกับฝั่งตรงข้ามทั้งทีมอีกอะ ตัดสกอร์ Nomad ออกไปนี่
Those who fail to heed Presage will fall upon the might of my power.
ยับเลยเนี่ย
Suffer me well.
อ่ะไป assist สองตัวเองวะ <laughs> ไอพี่เด้ทำไรฟาร์มเฮ้ยอู่ใครโดนฮุกไปเฮโดนฮุกบึ้มตายเจองัด
I will drain the blood of your insolence
เอาละ ครับมันไม่มีตัวตีบ้านวะ
upon the filth of the earth.
บิงขึ้นมาครับเคาน์เตอร์เอ้าว้าวโอ้โหว้าวเป็นครั้งแรกครับสวยแล้วเคาน์เตอร์ว้าวมามาเชลช็อกเอ้ยโดนตันเอ้ยตายอุ้ยปิดตำนานครับผมไม่รู้ได้ตังค์เท่าไหร่ไม่ขึ้นบอก น่าจะร่ำรวยอยู่พอสมควร <laughs> โอ้ว่าเป็นพันมั้งน้องแมนหัวล้อล่ะขึ้นสักทีไอสัตว์กูรอนานแล้ว ตายแล้วอ่ะเออบอกขึ้นสักทีกูรอนานแล้วเออพี่เดเอาพี่เดพี่เดพี่เดโอ้โหทีเดียวเออ อีกาพญายมเอามึง
กันสิอ่อนปานนี่ไปขี้
พี่เดกูฟาร์มแล้วก็มาตายเออพี่เดบอกช้าจัง <laughs> ช้าอะไรพวกกันตายห่าหมดแล้ว โบ <laughs> สี่จุดเก้าเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยโอ้ย ดีว่า carry มันของไม่เยอะ อ่ะเดี๋ยวรอ Nomad เกิดแป๊บนึงครับผมตามดูวิ มา
I heed and obey.
Nomad บอกว่าอะไรเบเฮมึงเจอก็เปิดเลย damage กูพอจบพีเดขึ้นป้อมเบเฮรอซ้อนจบแล้วเออนี่ฟังโค้ด ฟังโค้ดฟาร์มแล้วก็มาตายอ่าเบเฮดันบ้านแต่เบเฮมันซ้อนมึงเองอะไรอย่างงี้นะ
To heed presage
ฟังโค้ดเดี๋ยว มึง
will fall upon the might of my
ไม่ฟังโค้ดเลยเดี๋ยวแพ้ นี่โค้ดกูเล่นให้ดูด้วยสามเจ็ดคิวไปแล้ว ไม่ได้โค้ดแล้วแบบสั่งอย่างเดียวอยู่ข้างสนาม โค้ดเล่นให้ดูด้วย โอ้แต่วอร์ดบนบานเลยวะ ยังไม่ได้สักกระบาแหลกเลยนะเนี่ยเดี๋ยวแพ้ได้นะคอยดูนะ
In time, all find pain.
ปา ด้านล่างครับอีกาไปเร็ว
Bow before the sword or die by it.
มา มา let's go มีเงินอยู่สี่พันนะครับ
Suffer me well.
แต่ช่องเต็มแล้ว ไม่รู้จะเปลี่ยนของหรือเปล่านะ เอ้ยไป แรกๆ แค่นี้ damage มันก็พอตีทีเดียวตายหรอก หลังๆฝั่งตรงข้ามเริ่มมีเวลมีของแล้ว มันเริ่มมันเริ่มทีสองทีไม่ตายแล้ว
Beyond your
มันเริ่มต้องตีมากขึ้นแล้วทีนี้ มันจะเหนื่อยเอานะครับ อาจจะต้องเปลี่ยน blink ไปนั่นเลยหรือเปล่า ตอนแรก damage ก็พออยู่หรอก blink ไปตีตอนนี้เริ่มไม่ตายแล้ววะ มันเริ่มมีอารยะขัดขืนนั่นเอง
Ninjas have destroyed
มันเริ่มมี ขืนว่ะเอาแพนด้าเนียนบนแล้ว
The Lord of Torment.
เอาเร็วขึ้นเร็ว
Defend your dojo!
พีเดไป เอาพีเดเอา ไปพีชีพก่อนดีเออเบเฮโดดไปแล้ว ตัน เอา พีเดไปเร็วเร็วแตกแล้วเออ
Suffer me well.
Destroyed a Hellborn!
ตีบ้านไปเพื่อน อีกาตีบ้านไปเออ แม่ตัวตีบ้านเราไม่มีเลยวะ เออแม่รอรอซ้อนไง
Hellborn
เออแค่นั้นแหละมันมันก็ไม่กล้าเข้ามันก็กลัว Nomad มารอ Nomad เข้าก่อน Nomad ไม่เข้ามันก็ไม่กล้าเข้ามันก็เลยบ้านแตกนะครับผม
Bow before the sword or die.
มันก็ กลัวเกงกันไปเกงกันมานั่นแหละบ้านแตกฟรี แต่ทั้งที่อยู่กันครบครบห้าห้านะแต่ไม่กล้าเข้า
Heed and obey.
Nomad มันมี blink ไงมันเข้าทันอยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวแตกฟรีอีกคอยดูเก่งเกรงเอ้ยพีเดไปไหนวัยรุ่น โถยพีเด <laughs> ไปไหนเก็บรูเนาะนี่โอ้ขออภัยครับมัวแต่ดู
You face a
พีเด ดู Nomad กูนี่ดูดูดูจึงเนี่ยแค่นี้เออเปิดก็ได้ มาไปเก็บรูนอยู่ เดโวกันครับทันเดอร์พาช่วยครับผม ยังไงเดโวมีสะท้อนครับเอาไหม เอาก็ได้อือหือสวยไปเฮแพนด้ามาเตะอะไรเตะว่าวเพื่อนโอ้โหสามเก้าครับบิงมาเอาเชลช็อค เบพีอิงยังไงเบเฮเบเฮ เบเฮเอาไปตีป้อมอยู่ แจ๋โอ้โหสี่สิบตัวเรียบร้อยสองบาร์ พีเดมาเลยเว้ย มีการโหวตยอมแพ้ครับผมเฮ้ย ยังไม่สามทางเลย อ้าวคอนละครับจบอยู่ที่ สี่สิบตายหนึ่งนะครับบอกเลยว่า แบกคนเดียวเลยนะครับโอเคก็ไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเอากดผิด ก็ไปนะครับอ่าส่งที่เพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับไปก่อนบ๊ายบาย